ท่านนะครับที่มาร่วมงานนะครับ
ก็ พี ซี เอ พัทยานะครับ ซึ่ง พี ซี เอ พัทยานี่คือคณะ
कोटिसूर्यसमप्रभ कोटिदिवाकरनिभोज्ज्वलकान्तिका।
เดี๋ยว อะไรแห่งนี้นะคะ ก็มีความยินดีนะคะ
मङ्गलं गरुडध्वजः।
เมื่อวันที่ สิบ กันยายน ที่เทวาลัยมหากาลีอวตาร จักรวาลชนนี ซอยเกษตรสิน เขาพระตำหนัก เมืองพัทยา ดร.ดีโอ กูมาซิง นายกสมาคมอินเดียชลบุรี พร้อมด้วยนางอำพรแก้วแสง ผู้ก่อตั้งเทวาลัยมหากาลีอวตาร จักรวาลชนนี นายนเรศ จันเดอร์ รองนายกสมาคมอินเดียชลบุรี และนายชัยรัตน์ รักทอง ประธานกตตรสภ.เมืองพัทยา ร่วมแถลงข่าวเตรียมจัดงานพระพิฆเนศอุตสวา เนื่องในวันคเณศจตุรถี ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมี ดร.พันธการ พรหมพรางกูร รองประธาน พี ซี เอ พร้อมด้วย มิสเตอร์ Neil Colov President Pattaya Expat Club และคณะกรรมการสมาคมอินเดียชลบุรี พร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วม ท่ามกลางสื่อมวลชนแขนงต่างๆ ทั้งนี้ด้วยสมาคมอินเดียชลบุรี ร่วมกับเทวาลัยมหากาลีอวตาร จักรวาลชนนี และพันธมิตร เตรียมจัดงานพระพิฆเนศอุตสวา เนื่องในวันคเณศจตุรถี ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กันยายนนี้ ณ เทวาลัยมหากาลีอวตาร จักรวาลชนนี ซึ่งเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการบูชาพระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ตลอดทั้ง สาม วัน สาม คืน โดยภายในงานวันที่ สิบสี่ กันยายน ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกา จะเป็นพิธีพระพิฆเนศสถาปนา จากนั้นจะเป็นพิธีอารตีและปราชาติ ส่วนวันที่ สิบห้า กันยายน จะมีพิธีพาจันทร์ กิจกรรมวัฒนธรรมอินเดียจากมูลนิธิโอเอซิส ซึ่งบินตรงมาจากประเทศอินเดีย พร้อมทั้งจะมีการแจกทานให้กับผู้ยากไร้ และในวันที่ สิบหก กันยายน จะมีพิธีบูชาและอาตี จากนั้นจะมีการแห่องค์เทวรูปไปทั่วเมืองพัทยา ให้ชาวเมืองพัทยาได้สักการะ ก่อนนำองค์พระพิฆเนศลอยลงสู่ทะเลตามลำดับต่อไป ณ ท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮาย เมืองพัทยา
เป็นอะไรที่ชาวฮินดูจะเคารพมากๆ ซึ่งตัวพี่เองพี่ก็เคารพมากๆนะคะ ด้วยเราสร้างเทวาลัยนี้ขึ้นมา ดีใจค่ะที่ที่ที่ ได้ได้ร่วม จัดงานในครั้งนี้นะคะแล้วก็ แล้วก็คิดว่าจะต้องมีทุกๆปีต่อไปนะคะในอนาคตแล้วแล้วก็อย่างงานงานนี้นะคะก็รู้สึกภูมิใจนะคะแล้วก็ดีใจที่เทวาลัยเราได้มีส่วนร่วม ในการทำงานในการจัดงานในครั้งนี้นะคะแล้ว
Participate wholeheartedly. Uh, Ganesh is revered highly both in India and in Thailand.
อ่า
พอไม่พอแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
นะคะจ่ายกล้องค่ะ
मङ्गलं गरुडध्वजः मङ्गलं पुण्डरीकाक्ष मङ्गलाय तनो हरि। सुमुखश्चैकदन्तश्च कपिलो गजकर्णकः। ब्रह्मविष्णु महेश्वरान् सरस्वतीं प्रणम्यादौ सर्वका।
Rajan ji.
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.